เราต้องยอมรับความเป็นจริง เราต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าตอนนี้ กลไกที่คนต้องอยู่บ้านเนี่ย ปรากฏว่ารัฐไปทำสถิติรีเสิร์ชมานะครับ คน เขาไปดูบนถนน รถลาเนี่ยมันน้อยลงแค่ 40% นะครับ ผมอยู่กรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยรถไม่ได้โล่งถึงขนาดที่แบบว่าเหมือนสงกรานต์เหมือนวันหยุดยาวนะครับไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันตอนที่คนเขาไปถ่ายรูปจุดต่างๆเนี่ยเขาไปถ่ายตอนกี่โมง เขาถ่ายตอนที่รถมันวิ่งหรือไม่วิ่งแต่ผมใช้ชีวิตตอนเช้าถึงประมาณ19 โมง 10 โมงเนี่ยรถก็เยอะนะครับในกทมและปริมณฑล สถิติบอกว่าคนเนี่ยบนถนนเนี่ยลดลงแค่40นะ 40% เขาต้องการลดให้ได้มากถึง 90% ถึงจะประสบผลสำเร็จ ถึงประสบผลสำเร็จ ตอนนี้มันไม่พอไม่พอเพราะอะไรคุณผู้ชมมาดูไหมฮะนี่มาดูข่าวกันต่อนะครับ คุณผู้ชมผมไล่รัวๆนะ คงไม่ครบทุกจังหวัดหรอกเพราะว่าตอนนี้แต่ละจังหวัดเขาก็รายงานของแต่ละจังหวัดไปนะครับ เอาโคราชวันนี้นะติดเพิ่มมาเป็นแป๊บนะครับใครอยู่อีสานบ้าง โคราชวันนี้ยอดพุ่ง15คนนะครับตอนนี้ผู้ติดเชื้อที่โคราชนครราชสีมาอยู่15คน และอยู่ระหว่างการตรวจยืนยันผล นะมีผู้ป่วยที่เข้าเกณฑ์เนี่ย รอยืนยันผลอีก16รายนะครับโคราชตรวจไปทั้งหมดเนี่ย408คนละนี่ผมดูข้อมูลสดๆรายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบนะครับตอนนี้มีคนติด15คนละไปดูปัตตานีฮะ ปัตตานีผู้ป่วยพุ่งพรวดขึ้นถึง44คนนะครับ ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ก่อนหน้านี้ว่า4จังหวัดภาคใต้ประกอบไปด้วยปัตตานียะลานราธิวาสและภูเก็ต เป็นโซนทางภาคใต้ที่มีผู้ติดเชื้อสูงมากและก็กำลังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว วันนี้ปัตตานีนะฮะคุณผู้ชมครับมียอดผู้ป่วยรวมทั้งสิ้น44คนนะครับ44คน นะโอ้โหติดเชื้อ44คนจังหวัดปัตตานีเนี่ยนะคุณผู้ชมครับและเห็นบอกว่าหลังจากที่ประกาศปิดเรื่องของการเดินทางข้ามระหว่าง จังหวัดต่อจังหวัดถ้าไม่มีเหตุจำเป็นไม่ให้เดินทางเห็นว่าตอนนี้ผู้ว่ากำลังประชุมกันอยู่นะครับอาจจะมีการปิดจังหวัดปัตตานีหมายถึงว่าปิดในพื้นที่ข้างในเลยนะครับคุณผู้ชมครับส่วนที่จังหวัดน่านนะฮะจังหวัดน่านเขาถึงขนาดปิดถนนนะครับเดี๋ยวผมให้ดูภาพ ขออนุญาตยืมภาพรายงานภาพมาจากข่าวสดนะฮะ รายงานจากข่าวสดเดี๋ยวไปดูหน่อยนี่คือที่จังหวัดน่าน ที่จังหวัดน่านเอาให้ดู นะครับ นี่ นะ อันนี้เป็นถนนทางรองนะฮะไม่ใช่เมนหลักของจังหวัดน่านถ้าถนนเมนหลักของจังหวัดน่านเนี่ยเป็นถนนทางหลวงนะครับอันนี้เชื่อมต่อระหว่างน่านกับแพร่ก็เอาต้นไม้เอาป้าย มาวางมาขวางเอาไว้เลยว่าง่ายๆเห็นไหมฮะให้เข้าทางเดียวซึ่งเขาเรียกว่าทางที่ห้วยน้ำอุ่นนะฮะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจคัดกรองตรงจุดนั้นให้เหลือช่องทางเดียวให้เหลือช่องทางเดียวเพื่อสกัดกั้นและตรวจสอบนะฮะเพื่อสกัดกั้นและตรวจสอบอันนี้คือที่ จังหวัดน่านนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูข่าวต่อ นะพาไปดูข่าวต่อ ปัตตานีปิดถนนนะครับ เอาพอประมาณส่วนภูเก็ตตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับทางท่านผู้ว่าภัคพงศ์ก็ ไม่ปิดเมืองก็แทบจะเหมือนปิดแล้วมั้งครับคือมันมีทางเข้าออกเส้นหนึ่งซึ่งเป็นทางเข้าออกหลักปรากฏว่าทางผู้ว่าเนี่ยสั่งให้ปิด จะให้เข้าออกเฉพาะกรณีที่มีเหตุจำเป็นตามคำสั่งของผู้ว่าเท่านั้น ที่ภูเก็ต ไม่ปิดก็เหมือนปิดไปแล้วทั้งภูเก็ตยะลาปัตตานี นราธิวาสตอนนี้อยู่ในสภาพใกล้เคียงกันหมดก็คือมีจำนวนผู้ติดเชื้อสูงขึ้นอย่างรวดเร็วแต่ก็จะพบว่ามีพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะที่ภูเก็ต เป็นเมืองเศรษฐกิจปรากฏว่าก็ไม่พอใจเหมือนกันนะคำสั่งของผู้ว่าคือตอนนี้เราก็ต้องพูดกันตามตรงนะครับว่าคำสั่งของทางการที่ออกมาเนี่ยมันไม่มีคนถูกใจ 100% หรอกมันจะมีคนจำนวนหนึ่งที่เสียประโยชน์คนจำนวนหนึ่งที่ได้ประโยชน์และอีกคนจำนวนหนึ่งที่ อาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรพร้อมปฏิบัติตามคนมันจะมีหลากหลายความคิดเห็นตอนนี้รัฐคงไม่มีเวลาที่จะมาถามแล้วมั้งครับ คือยกตัวอย่างเช่น ปัตตานียะลานราธิวาสภูเก็ต ถ้า ผมไม่รู้ไงคือถ้ายังปล่อยให้มันอยู่ในสภาพเดิมเนี่ย มันอาจจะมีผู้ติดเชื้อสูงจนหยุดไม่อยู่หรือเปล่า ท้ายสุดก็ต้องล็อกเอาไว้ ล็อกหมายความว่า ถ้าจะรักษาค้นหาผู้ติดเชื้อก็ค้นหาในจังหวัดนั้นน่ะจะไม่มีใครมาเติมละ นะ ถ้าจะติดก็จะติดอยู่ตรงนั้นน่ะ ไม่ออกมาข้างนอกแล้ว เห็นไหมครับเขาเรียกว่าล็อกเอาไว้สกัดเอาไว้ไม่รู้หรอกครับว่า ใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรเห็นไหมฮะนี่คือ สถานการณ์ล่าสุดที่ผมเอามาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบส่วนที่หลายคนถามเข้ามาประเด็นย่อยๆนะครับเรื่องของอิตาลี ที่บอกว่าจะมีคนไทยโอ้โหตามรายงานบอกว่า 7,000 คนเนี่ยนะครับอยากจะขอเดินทางกลับประเทศไทย ผ่านเครื่องบินเช่าเหมาลำนะครับ สรุปแล้วเป็นอย่างนี้นะฮะ โฆษกสบคเนี่ย เขาบอกว่า คนไทยที่อยู่อิตาลีไม่ได้ขอกลับประเทศนะครับ เขายืนยันที่สามารถอยู่ที่อิตาลีได้อยู่ กลับกลายเป็นว่าการนำเสนอข่าวที่เป็นรายงานข่าวก่อนหน้านี้ทำให้คนทางฝั่งไทยเนี่ยโอ้โหด่าโจมตีกันเละตุ้มเป๊ะไปหมด คนไทยด่ากันเองพอความจริงปรากฏกลับกลายเป็นว่าคนไทยอยู่ที่ 7,000 คนนั้นเขารู้ตัวเขาดีว่าอะไรเป็นอะไร เขายังไม่ได้ขอเดินทางกลับประเทศเลยนะครับ เขาอยู่รักษาตัวอยู่ที่อิตาลีเขาบอกว่าเขายังดูแลตัวเองได้ สรุปก็คือเขายังไม่ขอกลับนะฮะ นอกจากนั้นมีคนอิตาลีที่อยู่ในประเทศไทยประมาณ 200-300 คน ก็อยากที่จะเดินทางกลับประเทศของเขาแต่ก็ไม่รู้ว่า จะประสานงานจะเข้าสู่กระบวนการมารับกลับหรือว่าจะเครื่องบินอะไรไปส่งเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ คือ ผมว่าทุกคนเข้าใจทุกอย่างหมดอะ แต่มนุษย์อะ ไม่มีใครไม่อยากกลับบ้าน ไม่มีใครไม่อยากกลับบ้าน ลองคิดว่าเป็นเราสิ ลองคิดว่าเป็นลูกเราสิ ลองคิดว่าเป็นคนที่เรารักสิ ทุกคนมีสิทธิ์กลับบ้าน สำหรับความคิดเห็นผมนะครับ ทุกคนมีสิทธิ์กลับบ้าน นะก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ไม่อยากที่จะมาด่ากันคนอิตาลีที่เขาอยู่ทางโน้นเขาก็ไม่อยากกลับ ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไร นะฮะ ผมยุคลถ้าเสียงนี้มันจะไปถึงอิตาลี ก็ขอส่งกำลังใจให้ท่านอยู่ที่นั่น ต่อสู้ เอาชนะมันให้ได้นะครับผมอยู่ทางนี้ ผมรู้สึกเห็นใจมาก ผมรู้สึกเห็นใจและผมไม่มีคำพูดอะไรที่จะไปบอกว่าท่านไม่ควรกลับท่านกลับไม่ได้ท่านห้ามกลับผมไม่ใช่คนมีอำนาจขนาดนั้น ผมไปห้ามใครกลับบ้านไม่ได้ ผมไปห้ามใครกลับบ้านไม่ได้ เช่นกันถ้าผมอยู่ที่นู่นผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมยังอยากอยู่ที่นู่นหรืออยากกลับบ้านใจจะขาด นะครับเราไปพูดแทนคนอื่นไม่ได้หรอกครับ ชีวิตใครใครก็รัก นะฮะ ผมส่งกำลังใจให้แล้วกันไม่อยากให้มีการด่ากันไม่อยากให้คนไทยต้องมาทะเลาะกัน ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ ในสถานการณ์แบบนี้นะไม่ว่ากัน แสดงความเห็นก็รักษาน้ำอกน้ำใจกันหน่อย นะฮะแค่สถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็ยากลำบากอยู่แล้ว นี่คือที่อิตาลีและข่าวสารเรื่องของคนไทยอัปเดตให้ทราบ
ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880900800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ